สวัสดีค่ะ กระแสข่าวดังมาแล้วค่ะ ด่วน ประกาศ หาอากูวัย 71 ปี หายตัวออกจากโรงพยาบาล ด่วน ธัญญ่าร้อนใจ ประกาศหาอากูวัย 71 ปี ป่วย หายตัวออกจากโรงพยาบาล หลายคนแห่ส่งกำลังใจ และช่วยกันแชร์ข่าวนี้หลังนักแสดงสาว ธัญญ่า ธัญเรศ เองตระกูล โพสต์ภาพบัตรประจำตัวประชาชนของอากูวัย 71 ปี ป่วยเป็นโรคอัณฑะบวม หายตัวออกไปจากโรงพยาบาลกลาง ตั้งแต่ 27 มิถุนายน 65 ลงในอินสตาแกรมส่วนตัว พร้อมเขียนข้อความว่า ฝากแชร์กันหน่อยนะคะ ขอความช่วยเหลือหน่อยค่ะ อากูเราหายออกจากโรงพยาบาลกลาง ตั้งแต่วันที่ 27 มิถุนายน 65 ตอนที่กิมเรากำลังไปรับยา อากูเป็นโรคอัณฑะบวม ต้องรักษาอย่างเร่งด่วน ไม่มีเงินติดตัวไปเลย หากใครพบเห็นช่วยติดต่อที่เบอร์นี้ 0861494244 ช่วยกันแชร์หน่อยนะคะ จนถึงตอนนี้ยังไม่เจอเลยค่ะ เพิ่มเติมนะคะ คนหายใส่เสื้อยืดคอกลม สีดำ กางเกงเจเจสีน้ำตาลค่ะ เขาฟังเรารู้เรื่องค่ะ แต่เขาพูดเราจะฟังเขาไม่ออกว่าเขาพูดว่าอะไร ขอขอบคุณข้อมูลข่าวจาก คมชัดลึก ขอบคุณเพื่อนๆที่ฟังคลิปกระแสข่าวดัง ช่วยกดไลค์ กดแชร์ เป็นกำลังใจให้เราด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ